วันนี้เรามาทำแฮ่กึ๊นหมูสับกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หมูสับ ต้นหอม ขิง เกลือผงปรุงรส สิบสาม เครื่องเทศ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ไข่หนึ่งฟอง แป้งสองช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากัน พักไว้ วางหมูบนแผ่นเต้าหู้ แผ่ให้แบนพับขึ้น กดให้แน่นแล้วตัดเป็นเส้นๆ ทอดด้วยไฟปานกลาง ทอดจนเป็นสีเหลืองทอง นำออก พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำหัวไชเท้ายัดไส้หมูกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นหัวไชเท้าเป็นชิ้นบางๆ แช่น้ำโรยเกลือหนึ่งช้อน หมูสับต้นหอม เกลือพริกไทย ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม แป้งมัน ผสมให้เข้ากัน ใส่ไส้ลงบนหัวไชเท้า กดให้แน่น เรียงเป็นวงกลม ใส่ไข่แดงลงไปตรงกลาง นำไปนึ่งประมาณ สิบ นาที เทน้ำซุปนึ่งออก โรยพริกใส่ต้นหอมเทน้ำมันร้อนๆ ราดซอสให้ทั่ว พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำหอยจ้อหมูกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ เนื้อหมู สี่ร้อย กรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มันหมู หนึ่งร้อย กรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เทหมูลงในเครื่องบด เติมน้ำแข็ง สี่สิบ กรัม บดหมูให้ละเอียดเติมเกลือ หก กรัม น้ำตาล สี่ กรัม ผงงาขาว แปด กรัม ผงกระเทียม หก กรัม น้ำแข็ง สี่สิบ กรัม ปั่นให้เข้ากัน กระเทียมบด สี่ กรัม ต้นหอม สิบ กรัม มันหมู หนึ่งร้อย กรัม แป้งมัน ยี่สิบห้า กรัม น้ำเย็น สี่สิบ กรัม คนให้เข้ากันแล้วเทใส่หมู ปั่นให้เข้ากัน นำไส้หมูวางบนแผ่นเต้าหู้ ม้วนให้แน่น ทาไข่ปิดผนึก ม้วนปิดหัวและท้าย นำไปทอดด้วยไฟอ่อน ทอดจนลอยพลิกกลับด้าน ทอดจนเป็นสีเหลืองทอง พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำพริกยัดไส้หมูทอดกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นพริกเป็นชิ้นๆขนาดหนึ่งนิ้ว เอาเมล็ดออก หมูสับให้ละเอียด ต้นหอม ขิง เกลือ ผงปรุงรส ผงห้าเครื่องเทศ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ไข่หนึ่งฟอง แป้งมันหนึ่งช้อน ผสมให้เข้ากัน ใส่หมูลงในพริก จุ่มทั้งสองด้านในแป้ง เติมน้ำในแป้งทอดกรอบ ใส่น้ำมันหนึ่งช้อน จะทำให้ฟูและกรอบมากขึ้น ชุบพริกในแป้งทอดกรอบ ทอดด้วยไฟปานกลาง ทอดจนเหลืองกรอบ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำน้ำมันหมูกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นมันหมูเป็นก้อนๆ ใส่ลงในหม้อน้ำอุ่น ใส่เหล้าขาว ต้มด้วยไฟแรงจนเป็นสีขาวขุ่น ช้อนฟองออก ตักออกใส่หม้ออีกใบ เทน้ำเปล่าลงไป ต้มด้วยไฟแรงจนน้ำสีขาวกลายเป็นน้ำมัน เปลี่ยนเป็นไฟอ่อนแล้วต้มช้าๆ ใส่ต้นหอมและขิงลงไป ทอดจนต้นหอมและขิงแห้ง ทอดจนเหลืองตักออก ใส่ถั่วเหลือง โป๊ยกั๊ก พริกไทย เกลือ ลงในหม้อ ตักน้ำมันลงไป ปิดฝาทิ้งไว้ครึ่งวันจะแข็งตัว พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำน้ำมันหมูกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นมันหมูเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ในหม้อน้ำอุ่น ไวน์ปรุงอาหารหนึ่งช้อน ต้มเป็นเวลาสองนาที แล้วนำออก ล้างด้วยน้ำเปล่า ใส่มันหมูในหม้ออีกใบ เติมน้ำปริมาณที่เหมาะสม ต้นหอมขิง เหล้าขาว ต้มด้วยไฟแรงงอจนเป็นสีขาวขุ่น เมื่อน้ำเปลี่ยนเป็นน้ำมัน ใช้ไฟอ่อน ให้สีของน้ำมันใส ผัดต้นหอมให้แห้งตักออก ใส่ถั่วเหลืองลงในหม้อ หวาเจียว เกลือเล็กน้อย เทน้ำมันหมูลงไป ปล่อยให้เย็น พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเต้าหู้ซ่อนหมูกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ให้หั่นเต้าหู้เป็นชิ้นหนาๆ ทอดในกระทะด้วยไฟแรง ทอดจนเหลืองนำออก หั่นเฉียงบางๆวางลงในชาม ใส่เดลิลี่ที่แช่ไว้ กระทะร้อนใส่หมูสามชั้น ผัดจนมีกลิ่นหอม ต้นหอมขิงพริกแห้ง ผัดให้เข้ากันด้วยไฟอ่อน เติมน้ำในปริมาณที่เหมาะสม ผงปรุงรสเกลือ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ต้มห้าหรือหกนาที เทลงบนเต้าหู้ นำไปนึ่ง ยี่สิบสอง นาที คว่ำลงบนจาน ราดน้ำซุป โรยผักชี พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำตับหมูเค็มกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ตับหมูหนึ่งกิโลครึ่ง นำไปแช่ในเบียร์ให้นุ่ม เทเกลือสองห่อลงในหม้อ จากนั้นใส่โป๊ยกั๊ก วาเจียว พริกแห้ง เปิดไฟอ่อนแล้วทอดช้าๆ ทอดจนเกลือมีสีเหลืองเล็กน้อย ตักออกมาครึ่งหนึ่งแล้วพักไว้ ใส่ตับหมูที่ล้างแล้วลงไป โรยเกลือให้ทั่วตับหมู อบด้วยไฟอ่อน สี่สิบ นาที ต้นหอม กระเทียม พริกป่น งาขาว ราดน้ำมันร้อน ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชูบัลซามิก ผสมให้เข้ากัน ตับหมูสุกแล้ว เขย่าเกลือบนตับหมูออก นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ จัดใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำดอกหอมผัดหมูสับกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ เนื้อหมูติดมัน นำไปบดให้ละเอียด ซอยดอกหอม น้ำมันร้อนใส่กระเทียม เนื้อหมูลงไปผัด ไวน์ทำอาหาร ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ผัดให้เข้ากัน ใส่ดอกหอม พริกแดงซอย เกลือ ใส่แป้งเปียกให้ข้น ผัดให้เข้ากันด้วยไฟแรง พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำข้าวเหนียวหมูสามชั้นกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นหมูสามชั้นเป็นชิ้นเล็กๆ ไข่ไก่สองฟองคนให้เข้ากัน เทลงในหมูคนให้เข้ากัน ใส่แป้งข้าวโพดสามช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากัน เทน้ำมันลงในกระทะ ทอดหมูด้วยไฟปานกลาง ทอดห้านาทีจนเหลืองกรอบ นำออก ใส่ถั่วบดหนึ่งช้อนโต๊ะในชาม ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน น้ำตาลเกลือ น้ำเล็กน้อย ผสมให้เข้ากัน เทลงบนหมูทอด ใส่ต้นหอมขิง คนให้เข้ากัน หมักไว้หนึ่งชั่วโมง ข้าวเหนียวสองร้อยกรัม แช่น้ำไว้หนึ่งชั่วโมง ล้างน้ำใส่ชาม ใส่หมูสามชั้น เทซอสลงไป ใส่ในหม้อนึ่ง ปิดฝา นึ่งเป็นเวลา สี่สิบ นาที โรยต้นหอม ปิดจานและคว่ำชามลง โรยต้นหอม พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำกะหล่ำผัดหมูสามชั้นกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ใส่เกลือ แป้งมัน เทน้ำลงไป ล้างสิ่งสกปรกของกะหล่ำดอก ทอดไฟร้อนปานกลาง ยี่สิบ วินาที ตักออก ทอดหมูสามชั้นจนสุก ใส่ไวน์ปรุงอาหารหนึ่งช้อน พริกกระเทียมต้นหอม ผัดจนมีกลิ่นหอม เทดอกกะหล่ำลงไป ซีอิ๊วขาว เครื่องเทศ สิบสาม ชนิด ผัดด้วยไฟแรง ใส่ใบกระเทียมผัดให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำกระดูกอ่อนหมูผัดพริกกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หั่นกระดูกอ่อนหมูเป็นชิ้นเล็กๆ เกลือเล็กน้อย พริกไทย ไวน์ทำอาหาร ผสมให้เข้ากัน โรยแป้งถั่วผสมให้เข้ากัน น้ำมันคนให้เข้ากัน น้ำมันร้อน ใส่กระดูกอ่อนหมูลงไปทอด ทอดห้าหรือหกนาที ทอดจนเหลืองกรอบนำออก น้ำมันร้อน ใส่ขิงกระเทียม ผัดจนหอม ใส่หัวเจียว พริกแห้ง ผัดด้วยไฟอ่อนจนมีกลิ่นหอม ใส่กระดูกอ่อนหมู ผัดให้เข้ากันด้วยไฟอ่อน โรยพริกป่น งาขาว ต้นหอม น้ำมันวาเจียว น้ำส้มสายชูหมัก เทรอบขอบหม้อ ผัดให้เข้ากันด้วยไฟแรง พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ